สวัสดีครับผม กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับเอ็ค อุบลคนก้นครัวครับผม ก่อนที่ไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยครับผม พร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการครับทุกท่าน มื้อนี้ก็ว่างอีกมื้อหนึ่งครับ เป็นมื้อเริ่มงานมื้อแรก แวะมาเบิ่งสวนเกษตรผสมผสานที่ 101 ครับผม นี่ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกครับ มีกล้วยน้ำว้า แล้วก็มะละกอ มีข่าครับ ปลูกข่า พื้นที่ตรงนี้ แต่อยู่เขตนอกเมืองนิดหน่อยครับ สุขุมวิท 101 ครับ กล้วยน้ำว้ากำลังแทงหน่อแตกกอใหญ่ๆครับ ยังบ่ได้จัดการเลยครับ อันนี้ก็เป็นเสาวรสที่เอามาลงปลูกไว้ก็ใกล้แล้ว ก็มีทุเรียนครับ ทุเรียนหมอนทองระยองครับ ปลูกไว้ อันนี้อายุ 1 ปีแล้วครับนี่ ทดลองเบิ่งครับว่ามันสิได้ผลผลิต บ่แม่นมันสิได้ เขาเอิ้นหยังล่ะ มันสิใหญ่รอดบ่ครับ อันนี้เพิ่งปีแรกครับ ต้องมาเบิ่งปีนี้ อีกปีหนึ่งครับ ถ้าปีนี้รอด ปีที่สองรอดนี่ก็มีโอกาสครับ ก็ปลูกแบบเรียนรู้ใน YouTube แล้วก็พี่ๆน้องๆเฮาครับ ปลูกสองต้นครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกต้นหนึ่ง ส่วนตัวนี้เป็นหมอนทองระยองคือกันครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นกิ่งกระโดง ตัวนั้นเป็นต้นเสียบ อันนี้เป็นกิ่งกระโดงครับ เอามาเปรียบเทียบกันว่า สองลักษณะนี้ตัวใดมันสิเหมาะสมจั่งใดนี่ครับ ยอดแตกดี ลำต้นอวบครับ อายุส่ำกันครับ 1 ปี อันนี้เป็นมะนาว มะนาวแป้นสีทองครับเพิ่งลงปลูก ได้1 ปีเหมือนกันครับ ก็ยังบ่จับหน่วยครับก็ จะมีมะเขือ มะเขือ มะเขือเปราะมะเขือตอแหลครับแล้วก็ตัวนั้นจะเป็น ข้างถั่ว กับข้างบวบ แล้วก็นี่มีอีกต้นหนึ่งครับ โอ้ย นี่อีกหนึ่งต้น อายุ1 ปีคือกันครับ ทุเรียนหมอนทอง ตัวนี้เป็นกิ่งทาบ ต้นนี้จะเตี้ยครับสองต้นนั้นจะสูง บวบหอม เอาไว้ทำพันธุ์ครับ นี่ พันธุ์บวบหอม เก็บไว้ทำพันธุ์แล้วเราก็จะรื้อข้างลงแล้วก็ จะปลูกใหม่ครับ รวมๆกับประมาณนี้ครับในพื้นที่ตรงนั้นก็จะเป็น ปลูกมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว ประมาณ120ต้นครับ ในพื้นที่3 ไร่กว่าๆโซนนี้ก็จะเป็นโซนเกษตร ผสมผสานครับ โซนนั้นก็จะเป็นไม้เชิงเดียว มะพร้าวน้ำหอม แล้วก็จะมีโซนข้างหลังนู่นก็จะมีเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ แล้วก็ ฝรั่งอีก 2-3 ต้นครับบ่หลาย อันนี้เป็นถั่วฝักยาวชุดใหม่ครับ ที่กำลังขึ้นมา